สวยขอถ่ายรูปเลยค่ะ
ถ่ายไหมเดี๋ยวถ่ายให้เออมาเดินเดินตรงนี้ก็ได้
มามามาหมองนี่สว่างสว่าง
ไปมองหน้าไปมองหน้าแท่งแจ้งครับผม
นานๆมีเย็นกรอบสมบูรณ์
พี่นนท์ไปจ้าง
ถ่ายให้ผมก่อน
เออ
อ่า จะเอาหล่อๆหรือเอาอะไรแล้วจะเอากี่คน
เอาคนเดียวนะ
คนเดียวก่อน
จะลงไม่ได้เหรอ
เออนึกไปอีกนึกไปอีก
ผมรอพีชผมแย่งบังไว้เฉย
ยืนอยู่ตรงไฟ
ถ้าบังมีน้ำปั่นก็จะยื้ออยู่ บังมีน้ำปั่นขาย
ย้อนแสง
ใช่ไหม
ย้อนแสงแบบ ต้องหันมาทาง
สว่างมากเลยครับผม
ทางนี้สว่างอยู่เด้แต่ว่าหมองนี้มันไฟมืดค่ะ
หันมาทางนี้ก็ได้ครับ
ไปมองหน้าครับ
เนี่ยไปยืนตรงนั่นสว่างยืนตรงนี้แล้วค่ะหันหน้ามาฟังเก่าอ่ะ
แกรถไป
เนี่ยโอเคเลย ตรงนี้โอเคเลย
สองลูกเด้อ
จ้า
สองรูป
โน่โน่
ขอสองรูป
แม่ไม่สวยหรอกอุ๋งอิ๋งสวยกว่าแม่อีก
รอรอรอให้ทานข้าวเสร็จ
พี่ถ่ายให้ผมใหม่เมื่อกี้มันมืดๆยังไงไม่รู้
ไหนโน่ถ่ายกับอุ๋งอิ๋งไปเราต้องไปโชว์
อีกรอบนึง
นี่มาทางนี้
นี่มันย้อนแสง
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ไปโน่ไปถ่ายกับพี่อุ๋งอิ๋งเขาทีนึงเดี๋ยวขออีกทีนะคนสวย
เราต้องจอบหลอย
อ่ะใกล้ๆพี่เขาพี่เขาไม่ว่าหรอก
มามามา เดี๋ยวถ่ายให้หน่อย
ครับ
เออไป
หายแล้ว ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณขอบไหนล่ะน้องไปไหนขอบคุณนะคะอุ๋งอิ๋ง
ราคาแล้วเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ได้ยังได้
ได้แล้ว พี่ขอถ่ายรูปให้นะคะ
ขอด้วย
หนึ่งสอง สาม โอเค
ขอบคุณค่ะ
เมื่อคืนไปกินยำแซลมอนมา ที่ท่าตะเกียบ แม่เอาไปให้เปล่า แม่เอาไปให้ไหม
กินมียำหอยดิลูกที่
อ๋อใช่
ไปกินได้นะที่ร้านน่ะ อร่อยไหม
แซ่บ
อร่อย ที่ที่เอาให้แม่กินน้ำแล้วแม่นบ่
อ๋อ ที่ลากินนะบ่
แม่น
มียำแซลมอนกับยำเล็บมือนาง
ใช่ค่ะ
ไปเอาได้นะร้านอยู่ตรงกลาง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อเจนกนะ
ค่ะ
พอลุงโรดที่ไหน
น้องโตใหญ่ซ้ำหนูแล้วแหม
น้องตัวใหญ่กว่า
เดี๋ยวต้องเข้าไปเชียร์พี่อุ๋งอิ๋งนะ ซื้อพวงมาลัยให้เขานะ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวกันแล้ว
มันมันหนามันมืด
แม่น
เจ้าเทศหนากล้องเจ้าเนี่ย
บ่แม่น
เปียอุ้งต้องยืนเปีย
มัน มาทั้งเปีย
บอกต้องอินต้องยืนนี่เลย ยืนติดนี่เลยแบบไฟที่ต้องหนาเออ เอียงได้ว่ะ
โอเค เออ แจ้งหน้าแจ้งแล้ว
วิดีโอบอก พรีเซนเตอร์ร้านลูกศิษย์ ต้องขออนุญาตพ่อโจก็ด้วยนี่
เติมสิ
พรีเซนเตอร์ลูกศิษย์
กินแล้วอร่อยอิ่ม
ขอบคุณครับ
กินแล้วอร่อยอิ่ม
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
มีประตูให้ลูกน้ำ
มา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 
มีแสดงอยู่ลานตนะตลาดนัดสี่แยกไฟแดงกอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหา มหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี น้องอุ๋งอิ๋งมาถึงงานแล้วค่ะ ปาดพ่อไข่ใช้ไหม มาแล้ว ปาด ติดกล้องไว้ติดสะเดขึ้นลูก
มีข่าวมาบอก
วันนี้การใช้จะมีไพ่กับซีแม่นบ่ นะมีไพ่กับซี
เนาะ
อุ้งอิงว่า
เดิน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 หน้าก็ได้ลูกข้างนี้มันปลาเด้ ปลาอยู่ข้า เขานาเลย
เอ๊ะอีหลาอีพรนี่เป็นแฟนคลับอีหลาเลยแฟน
นี่ละลูกโอ้ย มาจับมือยังไงเนี่ย พ่อของจริงแล้วพ่อตัวจริงแล้ว นี่แหละเขาก็ยังกันให้เลยแต่ไปโรคจิตตัวอยู่นี่ ไปตายย้อนเจ้านี่ละ
เอาปลาหรือจะเอานา
ขอถ่ายรูปเนี่ย
แต่เข้าข้างหลังง่ายกว่า
ต้องหลังมือปลาดิ
เอาปลาปะ
เอาปลายุค่านี่มันยัง
ไม่ไม่
น้ำปลา
อันข้างหน้าให้ไกล
ใจเงี้ย
มันแจ้งมันงานงานเดี๋ยวเราเราเจ้า
มันแตกมากกับมันไปใส่มาใส่
เอามามาลูก
จะมาได้ใส่
คอยรอไปเบิ่งอันบอโจด
นอนบ่หลับที่มือเลย
ผู้หญิง
โอ้ เฮ้ย นี่เมื่อกี้ปากน่ะ
อีหลี
คักหลายเนาะคักหลาย เอารถจอดรถไปใส่ก็เห็นรถเหรอ
จอดไปหลังไม่เตียง
อัน ก็จีหารีสอร์ทได้จนแจ้ง เต็ม
คืนนี้เหรอ
แล้วนี่จองหรือยัง
ตลาด
ตลาดจริง
ไม่ได้จอง
หายากเลย ลองพิมพ์เข้าไปหาเด้อ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวหาก่อน
อยู่ติดโรงเกลือเลยอ่ะ
อ๋อใช่ไหมคะ ติดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขาว่าอยู่ติดโรงเกลือเลย
ว้าว เราไปดูลง
ใช่ใช่ใช่งานนี้ติดโรงเกลือเลย
ไปง่ายอยู่หรอก
ไม่น้อย ไม่น้อย มืออื่นไปลงเกลือ
ไปล่อลงเกลือ
ตรงนี้ติดงานงานติดโรงเกลือเลย
ไปจะไปซื้อกางเกงซื้อเสื้อผ้าให้ลูก
มีอยู่ที่
มีชื่อพ่อมจ้ะ
นะซื้อสักสิบร้อยบาท
รถจ้ารถจ้า เอา มันดีคือใส่ ล่าบอก
จ้ะก็สบายจ้ะ
โอ้เราบ่สบาย
แล้วก็สบายเราไปหาหมอ
โอเค
อ่ะเข้าไปเลยขอเลยขอเลยจ้าเลยเลยเลย
ก็ถ่ายเลยครับ มีเวลานิดหน่อยครับต้องเข้าไปไหว้พระครับวันนี้
เออ ไป
ห้านะ ไหว้พระ
ใช่เพื่อน
เดี๋ยว
ให้น้องก็ถ่ายหน่อยนี่ถ่ายอ่าอยู่ที่ก็ถ่าย
มองกล้องนะครับ หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ ได้แล้วครับ
นี่สว่างดีแท้
นี่นี่ พาอุ๋งอิงไปไหนไป
ไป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 
ด้านหน้าเลยเนี่ย
ด้านหน้าเลย
เอาหน้ามันถึงเดินง่ายไง
มีอีกว่า
มีอีกบ่ มีอย่างแน่
แล้วก็
ถามเองก่อน
มาอันนี้ถือซอยมามามาโอ้
เดี๋ยวจะเทื่อนนั่น
โอ้ โอ้เบาแท้
น่าจะก็เปิดตั้งสีอยู่
เนาะ เนาะยังรับเนี่ยเนาะ อุ๋งอิงถามอยู่ว่าทั้งหน้าทั้งใด <coughs> เพราะว่าเวทีมันหันมาทั้งพี่ <laughs> ทั้งหน้าไปทั้งใดสั่น
ทางเขามันบ่จ้ะ
จ้า
ทางนู้นมันเต็มรถมันจอดไม่ได้
ขอกลาง
โอ้มันนี่รับบทหนักเว้ย เนาะ ลากได้บ่ ลากได้บ่ ขอบคุณครับ
พ่อกันชัยขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ไม่ว่างจ้ะ ตอนนี้เป็นขี้ข้าอยู่จ้ะ
ขอถ่ายครับขอถ่ายรูปเลยครับ
ผมไม่ว่างครับตอนนี้ติดเป็นขี้ข้าลูกอยู่จ้ะ
รูปเดียวก็ไม่ได้หรอกคะขอรูปเดียวค่ะ
นิดเดียวครับนิดเดียว
ป้าไม่ถึงจะแต่งตัววัยรุ่นแท้ โอ้ ใส่กางเกงยีนพ่อแม่ แปลกได้เนี่ยเนาะ
เอาไปนู้นไม่ได้เข้าง่ายๆหรอก
ถือซอยแล้วแน่เราเห็นขารีบอยู่ ถือซอยกันใช้แน่เนี่ย รถไทยกี่บ่คัก
เข้าข้างบอกกัน เขาเปิดตั้งแต่ปีไหนมาล่ะ อันนี้ใกล้กว่า รอดป่ะ เปิดตั้งแต่ปีได้ไหมอ่ะ
เพิ่นจะบ่ซอยก็ถือเลย เบิ่งแน่จะมาคุยซอยแม่มันแท้ถือเลยนะ
เปิดได้เซนนมาสอน
ไม่หน่อยถือแน่โอ้ย ไม่ลำใจเลย
มาลูก
มีทางเข้าบ่เลย กันใช่เปิดเอาแล้ว
เปิดเอาละ
วันเมียเมียผู้ว่ามาเปิดงานเดี๋ยวนี้ได้ยัยหน่อย วันนี้ไปยัยหน่อยฮะมึงเอ้ยวันเมียผู้ว่ามาเปิดงานเฮ็ดสังกะสีว่าคนยังตังตัง
เอา หน้าพยศขึ้นนวลเธอมื้อนี่
เดี๋ยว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 จะเฝ้าให้อาไทยก่อนจะเฝ้าไปจักแปดนาทีจักแปดนาทีก่อนจะเฝ้าไป
ทายข่อยกว่า นี่ทายฉันนี่แหม่
ใช่ใช่
โอ้ส่งเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาขอบคุณทุกแรงใจครับ ขอกันคลิปหนะครับ สวัสดีครับ
เอาลูกลูก
อ่าเจ้าไม่ต้องออกมาหรอกเอาเดี๋ยวเข้าไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
มาไหนได้เด้อสามสามพัน
สามหมื่น
คือมีมาไลฟ์แต่
มาไหนมาไหนผู้จัดการอ่ะ
บอของไอ้บอสโจเพิ่น
ดีมาไหนผู้จัดการ
บอกแค่ใหญ่กว่านี้
สามพันสามพันสามพัน
ยังเนี่ย
อย่าลืมเด้อเดี๋ยวสิบอกว่าเขียนว่าจังได
เตวอิงดิ
งวดนี้บอกแน่เด้องวดนี้
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ยเพิ่งมาฮอดกับหมานโลดเนี่ย
เอาไปพยุดกัน
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
เป้าอันนั้นไม่ใส่
ซื้อเลขแล้วอยู่หมู่บ้าน
F F C สุพรรณ
ขอบคุณ เอฟ
เอ่อ เอฟ ซี สุพรรณคาถาอุ๋งอิง นี่ ครับ ทำไมเอ่ย
เอฟ ซี สุพรรณ
เอฟ ซี สุพรรณ
หนู เอฟ ซี ไม่ออกนามหนึ่งเก้า เอฟ ซี ไม่ออกนามหนึ่งเก้าหนึ่งพันบาทจ้า
ว้าว
ถือคือเก้า